Audio Jungle.
เต๋อใหม่ทำแฟนคลับใจละลาย สาดซีนหวานกลางสนามบิน หลังจากห่างหายจากการโพสต์รูปคู่ไปสักพัก สำหรับคู่รักลุงลิง ล่าสุดเต๋อฉันทวิชช์ควงแขนนางเอกสาวคนสวย หวานใจใหม่ดาวิกา สวมชุดคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ดัง ที่สาวใหม่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ประจำประเทศไทย ถ่ายรูปสุดมุ้งมิ้งสดใสน่ารัก สาดความหวานรัวๆกลางสนามบิน โดยทั้งเต๋อและใหม่ต่างโพสต์ภาพบนอินสตาแกรมส่วนตัวของทั้งคู่ เป็นรูปที่ถ่ายขณะอยู่ที่สนามบิน เพื่อเดินทางไปร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์ดัง ที่ทั้งคู่สวมใส่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับใจบาง เต๋อฉันทวิชช์โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า Vacation Time น่ารักสดใสจนแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น น่ารักเกินปุยมุ้ย รอรูปคู่ตั้งนาน จับมือกันแน่นมาก พี่เต๋อเปลี่ยนลุคน่ารักมากๆ มุ้ยงานคู่มาแล้ว ติดตามค่ะ น่ารักที่สุด อีโมจิรูปหัวใจรัวๆ ส่วนด้านสาวใหม่ดาวิกา ก็โพสต์รูปพร้อมข้อความว่า Let's go ทางนี้ก็โดนแซวไม่น้อยกว่าฝั่งลุงเต๋อเลยล่ะค่ะ